รองท็อปนะครับ ผมว่าขยับไปตัวท็อปไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าได้หลายอย่างนะครับ ได้หลายอย่างนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Scoopy นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่า ตัวท็อปนะครับ ตัวรองท็อปแล้วก็ตัวเริ่มต้นนะครับ ต่างกันตรงไหนบ้างแล้วครับ แล้วก็จะมีตารางการผ่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา เทียบตารางการผ่อนให้ดูด้วยนะครับว่า มันต่างกันกี่บาทนะครับ พอดีไลฟ์สดแล้วมันไม่ค่อยชัดนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว พาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ รูปทรงดีไซน์นะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ เหมือนกันมากนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็จะต่างที่เห็นแล้วก็จะมีตัวกุญแจนะครับ ตัวกุญแจ smart key นะครับกับไม่มีกุญแจนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แล้วก็ จะต่างกันตรงที่สีนะครับ สีนะครับ สีจะเป็นแบบ ตัวท็อปนะครับ จะเป็นสองสีนะครับ แต่ตัวเริ่มต้นจะเป็นสี มันเป็นโทนเดียวกันทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วจะมี สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์แบบเรียบๆนะครับ เราจะเป็นสกูปปี้นะครับ เขียนลายสกูปปี้แบบนี้ครับ เป็นแบบเรียบให้เลยนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ จะมีอยู่สองสีนะครับ มี ขาวชมพูนะครับ แล้วก็สีออก ทองทองเนาะ เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะครับ ออกทองทองส้มๆนะครับ เดี๋ยวรอรถมาก่อนแล้วถ่ายให้ดูนะครับ ตัวรองท็อปนะครับ ก็จะมีสามทั้งหมดสามสีนะครับ มีสีน้ำเงินนะครับ เหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวท็อปนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ส่วนตัวท็อปนะครับ มีทั้งหมดสี่สีนะครับ จะมีสีชมพูขาวนะครับ แดงขาวนะครับ น้ำเงิน เหลืองนะครับ แล้วก็ดำเทานะครับ ตัวท็อปนะครับนี่ตัวท็อปนะครับ รองท็อปนะครับ ต้นนะครับตัวนี้นะครับ ก็จอด ให้เราสังเกตนะครับ เวลา ดูนะครับ ตัวรองท็อปนะครับ จะเป็นขอบสิบสี่นะครับ กับตัวเริ่มต้นนะครับ จะเป็นขอบสิบสี่นะครับ ตัวนี้มียางในนะครับ เป็นยางของ V Rubber นะครับ เป็นขอบสิบสี่เป็นซี่ลวดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เริ่มต้น ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ส่วนตัวท็อปนะครับ จะเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบสิบสองนะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ดันลอป ก็เบอร์ยางล้อหน้าก็ร้อยสิบทับเก้าสิบนะครับ เป็นของดันลอปนะครับ อันนี้เวลาเราเป็นลายแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเริ่มต้นจะเป็นลายแบบนี้นะครับ จะมีอยู่สองสีนะครับ ตัวท็อปนะครับจะเป็นสีนะครับมองด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีสีชมพูข้างหนึ่งข้างหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีครอบเรือนไม้นะครับที่เป็นสีชมพูแล้วก็กระจกนะครับแล้วก็ กันร้อนท่อนะครับ นี่ตัวสกูปปี้นะครับตัวท็อปจะเป็นแบบนี้นะครับนูนๆขึ้นมานะครับเป็นสติ๊กเกอร์นูนนะครับ ส่วนขับ twelve ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับ แต่ก็ตัวรองท็อปจะเป็นแบบนูนเหมือนกันนะครับนี่จะไม่มีจะมีลายอยู่ด้านหน้านิดนึงเนาะ สำหรับตัวรองท็อปนะครับ หลอดไฟท้ายก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ ถอดดูแล้วนะครับเบาะก็เป็น เย็บตะเข็บเหมือนกันเลยเย็บลายเย็บอะไรเหมือนกันนะครับต่างกันแค่สีนะครับ ตัวเริ่มต้นจะเป็นสีดำแบบดำทั้งหมดนะครับ ตัวรองท็อปจะเป็นออกเทาๆนิดนึงนะครับ ส่วนตัวท็อปจะเป็นคาดขาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับอยู่จุดนี้นะครับนี่ที่วางเท้านะครับทุกรุ่นนะครับอยู่ที่เดียวกันหมดนะครับ แบตเตอรี่นะครับเผื่อใครสงสัยเนาะเห็นถามมาหลายคอมเมนต์แล้วนะครับว่า มีแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนนะครับ อ่าแล้วก็จะมี บังลมตรงนี้ครับ ตัวเริ่มต้นนะครับกับตัวท็อปนะครับจะเป็นแบบเงาๆนะครับแบบเงานะครับบังลมด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับเนี่ยแต่เป็นตัวหลังนะครับชิ้นหลังนะครับตัวเนี้ย ตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปจะเป็นเงานะครับส่วนตัวรองท็อปจะเป็นด้านนะครับเป็นสีด้านนะครับ ทุกสีนะครับจะเป็นสีด้านนะครับ แล้วก็มีที่แขวนนะครับ ถุงแขวนกระเป๋าแขวนหลายๆอย่างนะครับที่หลายหลายคนอยากแขวนก็แขวนได้เลยนะครับสามารถเนี่ยมีที่ปิดด้วยนะครับนี่ นี่เราก็จะมี ที่ชาร์จมือถือนะครับที่ชาร์จมือถือนะครับเป็นช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับแบบนี้นะครับทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับยันตัวท็อปนะครับมีมาให้หมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมี smart key นะครับที่ต่างกันนะครับ smart key นะครับตัวท็อปจะเป็น smart key นะครับมีรีโมทนะครับ ก็ใครอยากรู้การใช้รีโมทนะครับใช้ยังไงก็ลองไล่ดูเช็คคลิปเก่าๆแล้วกันเนาะผมจะอธิบายการใช้อยู่นะครับถ้า อธิบายด้วยมันนะผมว่ากลัวจะยาวนะครับ นี่นะครับเป็นรีโมทนะครับมีรหัสมีเปิดเบาะฉุกเฉินมาให้นะครับครบนะครับ ส่วนตัวรองท็อปจะเป็นกุญแจนะครับล็อกสองชั้นนะครับมีลูกกุญแจมาให้สองอันนะครับ ตัวเริ่มต้นก็เป็นกุญแจเหมือนกันนะครับ ล็อกสองชั้นเหมือนกันนะครับ เวลาเปิดเบาะนะครับผมจะบอกนิดนึงเนาะเวลาเปิดเบาะนะครับเผื่อหลายท่านยังไม่รู้นะครับเปิด นะครับอยู่อันนี้เราเปิดกุญแจนะครับเวลาเราอยากเปิดเบาะนะครับเรากดอ่าปิดกุญแจมาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับนี่ครับเปิดเบาะได้แล้วนะครับ นะครับสามารถเปิดได้เลยนะครับ เห็นเล็บดำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะเซลนะครับทำงานเนาะมัน ดำนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับคันไหนสวยครับสีไหนสวยนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวดูราคานะครับเดี๋ยวดูราคานะครับว่าต่างกันกี่บาทนะครับ นี่ไฟหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีวงแหวนรอบๆด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดมีไส้นะครับ เดี๋ยวดูราคานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเนาะติด ราคาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าจะได้เห็นชัดๆไปเลยนะครับว่า ต่างกันเท่าไหร่นะครับใช้เงินกี่บาทออกรถได้นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับ อันนี้ตัวท็อปนะครับอยู่ห้าสาม ห้าร้อยนะครับ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ อันนี้คือดาวผ่านร้านนะครับใช้เงินประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผมสังเกตดูนะครับดาวผ่านร้านใช้เงินประมาณ หมื่นหนึ่งครับแต่มันส่งถูกนะครับสังเกตดูนะครับ ก็สิบสองงวดก็สี่พันหกนะครับยี่สิบสี่งวดก็สองพันเจ็ดนะครับสิบเก้างวดไอ้สามสิบหกงวดนะครับ พันเก้าห้าสิบบาทนะครับโทษทีนะพูดผิดนะครับแล้วก็ ไฟแนนซ์นะครับใช้เงินเก้าบาทนะครับส่งสองพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับสามสิบหกงวดนะครับ นี่ไฟแนนซ์นะครับใครสนใจนะครับลอง โทรเข้ามาเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าสองนะครับอันนี้คือตัวท็อปนะครับ มีชมพูขาวนะครับน้ำเงินเหลือง แดงขาวแล้วก็ดำเทานะครับมีทั้งหมดสี่สีนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับย้ำตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ อ่าดูตัวรองท็อปนะครับ ต่างกันอยู่นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้อยู่ห้า ห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นถ้วนนะครับใช้เงิน หมื่นหนึ่งเหมือนกันนะครับส่งประมาณสี่พันหกสิบสองงวด สี่พันสองร้อยหกสิบ สิบสองงวดนะครับ สองพันห้านะครับยี่สิบสี่งวดแล้วก็พันแปด สามสิบหกงวดนะครับไฟแนนซ์ก็สองพันหกเจ็ดสิบหกนะครับสามสิบหกงวดนะครับ ก็ใช้เงินเก้าบาทนะครับไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับ มีส่งสามสิบหกงวดอย่างเดียวนะครับมีสีก็แดงนะครับดำแล้วก็น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินตัวนี้เป็นเหมือนอ่า เรียบร้อยยี่ห้านะครับร้อยยี่ห้าประมาณนะครับตัวใหม่เนาะตัว แอล อี ดี นะครับสีเดียวกันเลยนะครับลองจอดเทียบดูแล้วนะครับ ส่วนตัวนะครับส่วนตัว เริ่มต้นนะครับ สี่เก้าห้าร้อยนะครับก็ใช้เงินประมาณ หมื่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ส่งสิบสองงวด สี่พันสองร้อย นะครับยี่สิบสี่งวด สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็สามสิบหกงวด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ไฟแนนซ์ก็ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ นี่นะครับมีสองสีนะครับมีชมพูขาวชมพูนะครับแล้วก็ออกทองทองเนาะเดี๋ยวรอดูรถมาก่อนนะครับว่าสีประมาณไหนนะครับ นี่ครับเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าสองของแถมประมาณนี้นะครับของแถมประมาณนี้นะครับ แล้วนี่คือเฟซนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าต่างกันกี่บาทนะครับตัวเริ่มต้นนะครับต่างกับตัว ตัวท็อปนะไอตัวรองท็อปนะครับอยู่ห้าร้อยนะครับอยู่ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยมันต่างกันตรงไหนบ้างสติกเกอร์แน่นอนนะครับสติกเกอร์หนึ่งละนะครับ ต่างกันห้าร้อยสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับตัดสินใจเอานะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ใช่ไหมใช่น่าจะใช่นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นแบบเรียบนะครับกับสกูปปี้แบบนูนนะครับ ก็อยากได้แบบนูนหรือแบบเรียบก็ตัดสินใจเอานะครับต่างกันอยู่ห้าร้อยนะครับ ระบบเหมือนกันทุกอย่างนะครับระบบเหมือนกันทุกอย่างนะครับระบบเบรกอะไรเหมือนกันหมดนะครับ อ่ะส่วนตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะครับ ต่างกันอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับสิ่งที่ได้นะครับ สามพันห้าร้อย สิ่งที่ได้คือล้อนะครับล้อแน่นอนนะครับ ยางนะครับ แล้วมีอะไรอีกล้อยางนะครับ smart key นะครับต่างกันอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับลองตัดสินใจดูนะครับต่างกันอยู่แค่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะแต่ผมจะคร่าวๆให้ฟังนะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจตัวรองอ่ะซื้อตัวรองท็อปอยู่นะครับ ถ้าคุณอยาก อยากได้นะครับเป็นใส่ล้อแม็กนะครับสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือแผงคอละหนึ่งนะครับ แผงคออยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับแผงคออย่างเดียวนะครับโช้คใช้ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็จะมีล้อนะครับล้อแม็กหน้าหลังนะครับ ก็วงละ สองพัน ประมาณ สองพันสองร้อย หรือ สองพันสามร้อย นะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่พัน นะครับแล้วก็ยางยาง ยางเส้นละแปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยกว่าบาทนะครับก็โอ้ เราชุด smart key ครับคุ้มนะครับถ้าใครจะซื้อรองท็อปนะครับแนะนำนะครับ จัดตัวท็อปไปเลยนะครับ หนึ่งนะครับได้ smart key นะครับสองได้ยาง ได้แม็กนะครับ ก็ลองตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับว่า ชอบแบบไหนนะครับต่างกันอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวรองท็อปกับตัวเริ่มต้นนะครับต่างกันอยู่ห้าร้อยนะครับตัดสินใจนะครับ ก็ถ้าใครตัวชอบตัวท็อปนะครับขอคอมเมนต์แล้วกันเนาะว่า ชอบแบบไหนนะครับแบบท็อปนะครับกดหนึ่งนะครับรองท็อปกดสองนะครับแล้วก็ตัวเริ่มต้น กดสามนะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่ผมแนะนำนะถ้าใครจะซื้อตัว ตัวรองท็อปนะครับผมว่าขยับไปตัวท็อปไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่า มัน ได้หลายอย่างนะครับได้หลายอย่างนะครับ ถ้าเราไปซื้อทำเองนะครับผมบอกเลยว่ามีแตะนะครับมีแตะนะครับถ้าซื้อเองนะครับมีแตะเกือบหมื่นนะครับถ้าใช้ smart key ด้วยนะครับ แต่ถ้าเอาแค่ล้อแม็กก็อยู่ประมาณ ล้อแม็กประมาณยางประมาณ หกพัน นะครับถ้าผมคร่าวๆราคาเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ใครอยากดูรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยว จะจัดเวฟร้อยสิบให้ดูอีกรอบนึงนะครับตัวท็อปนะครับมีหลายท่านนะครับอยากเห็นมากนะครับว่าราคาอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับตัวเวฟร้อยสิบตัวท็อปเนาะ สีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเทานะครับคนอยากดูเยอะนะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับมีน้ำเงินดำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่ามีรถไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ